สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีมังกรเนาะประจำเดือนมีนาคมนะคะ สองห้าหกแปด ลัคนาราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบ มกราคมนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ การทำนายจะเป็นการทำนายแบบแบบสุ่มเนาะแบบแรนดอม แรนดอมของคนลัคนาราศีมังกรนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ดังนั้นก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะ วันนี้ตัดชุดให้องค์ชายองค์หญิง ถักชุดค่ะ ถักนั่งถักมาสองวัน <laughs> ใส่ชุดโชว์หน่อยนะคะ ชุดสวย <laughs> จิกน้อยก็ชุดสวย อ่ะมาค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคนลัคนาราศีมังกรในเดือนมีนาคมเนี้ยคุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หลายคนถามว่าตำหนักแม่หมอจะเริ่มเปิดเมื่อไหร่ ก็น่าจะประมาณเดือนเมษานะคะ แต่ถ้าวันไหนแล้วแม่หมอจะขึ้นเฟซ ขึ้น ยูทูบ ให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตำหนักจะอยู่ที่ดอยหล่อนะคะ ดอยหล่อเชียงใหม่นะ จะเป็นลักษณะเปิดปิดเป็นเวลาเนาะ แล้วก็อาจจะมีวันหยุด หนึ่งถึงสองวันนะคะ จะไม่ไม่ได้เป็นที่สถานปฏิบัติธรรมนะ แต่ในดอยหล่อ อันนี้ประชาสัมพันธ์นะ ในดอยหล่อก็มี มีสถานที่ให้ปฏิบัติธรรมเยอะหลายที่อยู่นะคะ แล้วก็มีทั้งพุทธมณฑลที่สร้างใหม่ด้วยคุณลองตามคุณลองเสิร์ชเข้าไปดูได้นะคะ ถ้าใครสนใจจะไปปฏิบัติธรรมที่ดอยหล่อก็ได้นะ เอาไว้ถ้าแม่หมอไปอยู่แล้ว จะจะส่งข้อมูลให้อีกทีหนึ่งว่าตรงไหนเขามีปฏิบัติธรรมบ้างเนาะ เห็นมีลูกดวงถามมานะคะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีมังกรเดือนมีนาคมจะมีเรื่องราวชีวิตอย่างไรบ้างเนาะ ห้าเหรียญมาเลย เอ่อ ก่อนหน้านั้น มีแต่รายจ่ายหรือเปล่าคะ เอ่อ บางทีเวลาพระเสาร์เข้าแทรกหรือราหูเข้าแทรกเนี่ย หรือดาวมฤตยูเข้ากุมลัคนาก็แล้วแต่นะ เรามักจะเจอเจอเรื่องที่จะต้องให้สูญเสียเงินน่ะ อยู่เฉยๆนะคะ เดี๋ยวหลังคาบ้านก็รั่ว เดี๋ยวอ่ารถก็มีปัญหา เดี๋ยวคนนั้นก็จะใช้ตังค์ เดี๋ยวคนนี้ก็เจ็บป่วย อ่า พูดถึงการเจ็บป่วยก็ระมัดระวังสุขภาพนะ เพราะว่าเชื้อโรค แม่หมอว่าในปีหกแปดนี่แหละค่ะ เขาจะปล่อยเชื้อไวรัสออกมาละ ไวรัสอาวุธชีวภาพตัวใหม่ที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะ ที่แม่หมอเคยเตือนนะ หนึ่งถึงสอง ปีมันจะเป็นสงครามเชื้อโรคนะ ยังไม่ใช่สงครามนิวเคลียร์หรอกค่ะ สงครามเชื้อโรคออกมาก่อน ก็ระมัดระวังให้ดีนะคะ เป็นไปได้ก็เลี่ยงการฉีดวัคซีนนะ อ่าห้าเหรียญมาเลยคุณก่อนหน้านั้น หรือณปัจจุบันก็แล้วแต่นะ อาจจะมีเรื่องสูญเสียเงินทองที่โดยใช่เหตุ หรือเขาบอกว่าในเดือนนี้ให้คุณระมัดระวังการโกงเงินนะคะ การถูกหลอกลวง ใครชวน ใครชวนลงทุนอะไรเนี่ย ไม่ควรที่จะไปลงทุนเนาะ ด้วยเศรษฐกิจมันก็ มันก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว เศรษฐกิจมันต้องทรุด ทรุดอยู่แล้วแหละค่ะ ในปีนี้ปีหน้าก็ยังทรุดอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าจะ ถ้ามีคนมาชวนคุณไปลงทุนอะไรก็ตาม แนะนำว่าไม่ควรนะคะ ควรจะทำอะไรที่กิจการของตัวเองดีกว่านะคะ แล้วก็ อ่า หุ้นส่วน อ่า หรือบริวารนะคะ ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ว่าเวลาการเงินการทองนะคะ ก็อย่า อย่าให้เขาเป็นผู้ดูแลเงินนะทั้งหมด คนเราในเศรษฐกิจยามนี้เวลาเห็นเงินมากๆนะมันอาจจะเกิด เกิดกิเลสในใจนะคะ ความละโมบ <laughs> ความละโมบที่อยากจะใคร่อยากมีอยากได้ก็ได้นะคะ ก็ระวังทรัพย์สินนะระวังทรัพย์สินที่จะถูกขโมยขโจรได้นะคะ หรืออาจจะ อาจจะการลงทุนใดๆ ถ้ามีหุ้นส่วนให้มีเอกสารสัญญาใดๆที่ ที่ ที่เป็นที่ชัดเจนนะคะ ว่าเฮ้ยกรณีมันมีปัญหาขึ้นมาเราสามารถฟ้องร้องศาลกันได้นะคะ อย่าแบบตกลงกันแค่วาจาเฉยๆนะ เพราะอาจจะถูกหลอกถูกโกงให้เสียทรัพย์สินในทางใดทางหนึ่งได้นะคะ โอ้ The Devil เห็นไหม เอ่อ หลีกเลี่ยงการทำธุรกิจพวกสีเทานะคะ หรือถ้าคุณถูก คุณทำงานราชการแล้วถูกบังคับให้จะต้อง อ่า เซ็นเอกสารอะไรที่มันเกี่ยวกับ อ่า ความไม่บริสุทธิ์ใจนะคะ คือมีการคดโกงหรือไม่ซื่อสัตย์อยู่ข้างในทั้งนี้ทั้งนั้น คุณต้องดูด้วยนะคะว่าผลถ้าคุณเซ็นไปแล้วอ่ะมันจะมีผลกระทบต่อตัวคุณไหม ถ้ามันมีก็แนะนำว่าอย่าไปเซ็น เออเฮะถ้ามันจำเป็นต้องเซ็นก็ให้มี มีหลักฐานชัดเจนว่าคุณไม่ได้เป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในด้านของการเงินหรือผลประโยชน์ที่จะได้นะคะ เพราะอาจจะมีเกณฑ์เป็นลักษณะแบบนั้นได้สำหรับคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการหรือเป็นลูกจ้างเขานะคะ อ่า ในเดือนนี้อย่างที่บอกว่าระวัง ระวังคน คนจะโกงเงินคุณน่ะ เออเหอะ ระวังให้มากๆนะคะ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าโดนมาแล้วอ่ะแม่หมอ เดือนนี้ก็ยังให้ระมัดระวังอยู่ดีนะคะ ระมัดระวังคนที่คิดไม่ดีกับคุณ รวมไปถึงคนที่อาจจะ อาจจะ ทำคุณไสย อ่า ทำคุณไสยศาสตร์เขมรเลยนะ ต่อคุณได้ด้วยเขาอาจจะหวังผลประโยชน์ในทรัพย์สินมรดกเงินทองของคุณก็ได้นะคะ คือเป็นเดือนที่อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนจะดีที่สุดนะคะ พยายามสวดมนต์ไหว้พระนะ นั่งทำสมาธิอาบน้ำมนต์บ้างนะคะ จะดีกว่า โดยเฉพาะเรื่องคนนะคะ เออ แล้วก็จะเป็นเดือนที่แลดูทำไมมีแต่ไพ่แบบโหดๆมาเลยอะ ดูจะคร่ำเครียดมากเลย เออ ระวังเจ้านายผู้ใหญ่จุกจิกคุณนะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบทิศสร้างปัญหาให้กับคุณ มันเหมือนกับน่าจะเป็นเดือน เอ่อ ราหูเข้าจรถูกหรือเปล่าคะ มันเหมือนใครเห็นหน้าใครก็รู้สึก อยากจะ อยากจะพร้อมบวกกับคุณ และโดยตัวของคุณเองคุณก็อาจจะมีอารมณ์รู้สึกอยากจะพร้อมบวกกับเขาด้วยนะคะ มันเป็นอารมณ์เหมือนกับ เขาเรียกว่าเป็นคลื่นพลังงานนะคะ คลื่นพลังงานที่ที่จรมาทำให้มีแต่เรื่องมีแต่ราว มีแต่ความหงุดหงิดในจิตใจได้ อาจจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องประคับประคองอารมณ์ของคุณสักหน่อยหนึ่งนะคะ คุณคงไปประคับประคองอารมณ์ของคนรอบข้างนะไม่ได้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดมีใครนะมามาจุกจิกกับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ดี หัวหน้าก็ดีเนี่ย ให้คุณพยายามที่จะหลีกเลี่ยงเขาเหล่านั้นนะคะ เอาหูไปนา เอาตาไปไร่นะคะ ไม่ต้องไปต่อกรกับเขานะ เพราะถ้าดูภาพออกมาแบบนี้แม่หมอว่าการต่อกรเนี่ยกับเขาเนี่ย หรือการไปปะทะกับเขาเนี่ย มันอาจจะเป็น เป็นทางลบกับคุณมากกว่านะคะ อ่า ซึ่งในบางคนนะอาจจะโดนคนที่มีอิทธิพล อิทธิพลมากกว่านะคะ กดขี่ข่มเหงคุณอยู่ก็ได้นะคะ ก็ไม่ควรที่จะไปปะทะบางทีเราต้องรู้จักถอยนะคะ รู้จักนิ่งสงบบ้างนะ เราอาจจะ อาจจะ อาจจะฉลาดกว่านะคะ เหมือนกับชีวิตเราอะเจอคลื่นมรสุมรอบทิศอยู่นะ สิ่งที่เราควรจะทำก็คือการเลือกที่จะทำตัวเป็นก้อนหินนะ อยู่นิ่งๆ ให้คลื่นมันสงบก่อน แล้วเราค่อยออกไป พายเรือออกไปนั่นจะดีกว่านะคะ มันเหมือนมีแรงปะทะหลากหลายมากเลย ที่จะกระทบมาถึงตัวคุณในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นบททดสอบหนึ่งในชีวิตของคุณนะ บททดสอบเรื่องของความอดทน และบททดสอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เออ จำไว้นะอย่าลงทุนอะไรกับใครนะคะ อย่าไปไว้ใจใครแม้ว่าคนนั้นจะเป็นเจ้านาย แม้ว่าคนนั้นจะเป็นเครือญาติหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตาม บางทีคุณอาจจะโดนคนที่คุณนับถือนั่นแหละค่ะ หลอกลวงเอาก็ได้เนี่ย เขาบอกว่าระวังตรงนี้ด้วย คืออย่าไปไว้ใจเขานะคะ Queen of Wands อ่า คนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัว คนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวก็อย่างที่บอกคุณอาจจะเจอเจอ คนอิจฉา คนริษยา คนที่จะ จะเข้ามาแข่งขันกับคุณนะคะ เหมือนกับพยายามที่จะเอารัดเอาเปรียบคุณ แล้วก็กดขี่ข่มเหงคุณอยู่นะคะ แต่คุณเขาบอกว่าคุณไม่สวดมนต์แผ่เมตตาไปให้เขาเยอะๆ เพราะแม่หมอก็มองว่าธุรกิจคุณยังจะมั่นคงอยู่ เอ่อ สำหรับที่ทำงานนะคะ หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ฉันอยากจะออกจากงานแล้วอะ รู้สึก ทน ทนอีตาคนเนี้ย มันไม่ไหวแล้วอะ มันรู้สึกว่าอึดอัด มันรู้สึกเหมือน เหมือนอะไร เหมือน เหมือนจุกน้ำ เหมือนน้ำอัดลมที่มันพร้อมที่จะพุ่งออกมา ระเบิดออกมาแล้วนะคะ แต่คือถ้าคุณจะออกจากงานนะ คุณต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจตอนเนี้ยมันไม่ดี มันก็เลยมีแต่คนที่พยายามที่จะ หวงแหนใน ในอำนาจ ในผลประโยชน์ของตนเองนะคะ คือเหยียบใครได้เหยียบเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด เอ่อ บริษัทเขาก็จะพยายามเอาคนออก อาจจะมีการ อ่า รีไทร์คนออก ดีเลย์คนออก แล้วคัดคนแค่ไม่กี่คน ดังนั้นในหนึ่งคนที่เหลือนั้นอาจจะเป็นคุณก็ได้ แต่งานที่คุณจะได้มาคือมันจากเดิมที่ทำห้างานน่ะ คุณอาจจะต้องเพิ่มเป็นสิบงาน ในขณะที่เงินเดือนอาจจะเท่าเดิมก็เป็นได้ มัน มันอาจจะไม่ใช่เป็นแค่คุณคนเดียวนะแม่หมอว่าทุกราศีนะมีโอกาสที่จะโดนแบบนี้ได้หมดเลย อือฮึนะถ้าคุณอดทนได้อดทน นอกเสียจากว่าถ้าคุณมีธุรกิจส่วนตัวที่มั่นคงของคุณอีกอาชีพหนึ่งอยู่แล้วไม่ได้กระทบว่าถ้าคุณจะลาออก อ่านะคะคุณก็สามารถที่จะออกมาได้เพราะตามหน้าไพ่ The Fool เหมือนกับว่าเฮ้ยคุณจะได้หลุดพ้นจากสภาวะการจากคนกลุ่มนี้ในเดือนนี้แต่คุณมีกิจการบางอย่างที่รองรับอยู่แล้วที่มั่นคงเออถ้าแบบนี้ได้เลยนะคะแม่หมอว่าโอเคแหละ อ่าโดยโดยพื้นดวงของคุณถ้า เป็นทั้ง The Devil เป็นทั้ง King of Swords แบบเนี้ย คุณไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนอะทำงานที่ไหนก็ตามหรือทำงานอะไรก็ตามคุณจะไปเจอเจอคนเหล่านี้อยู่ดีทางที่ดีคุณก็ควรที่จะเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนั่นจะดีกว่านะคะและและและแม่หมอก็เชื่อว่าในเดือนมีนาคมเนี้ยคุณมีเกณฑ์จะเป็นเจ้าของกิจการที่มั่นคงหรือธุรกิจใดๆที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปอย่างเยอะในก่อนหน้านั้นนะมันอาจจะมั่นคงในเดือนนี้จนทำให้คุณมีความรู้สึกเป็น The Fool อ่ะคุณสามารถที่จะ ที่จะออกจากไอ้กลุ่มตรงเนี้ยได้นะคะ อืม แต่ถ้าหากว่าคุณยัง ยังไม่แน่มันยังไม่แน่ใจในธุรกิจส่วนตัวว่ามันจะมั่นคงไหมอดทนไว้ค่ะเอาหูไปนาเอาตาไปไร่กอดงานให้แน่นๆนะคะ อ่ามันไม่ใช่คุณคนเดียวที่เจอเจอเจอสภาวะแบบนี้เดี๋ยวนี้โดนกันเยอะเลยค่ะแต่ก็จำไว้อย่างหนึ่งว่าดีกว่า ดีกว่าตกงานนะดีกว่าตกงานเพราะถ้าเราตกงานแล้วเราไม่มีเงินใช้เงินมีแต่จ่ายออกเนี่ยมันจะเครียดยิ่งกว่าคุณมีงานทำแล้วเจอแต่คนอิจฉาเจอแต่คนหมั่นไส้นะเออลองคิดดูดีๆเนาะแต่แม่บอกว่าเดือนนี้ธุรกิจส่วนตัวของคุณน่าจะอยู่รอดนะคะคุณจึงได้มี The Fool ขึ้นมาเพราะ The Fool หมายถึงว่าฉันได้ปลดปลดปล่อยจากสิ่งเหล่านี้แล้วอะปลดปล่อยจากคนที่มันบีบเค้นคุณอะไม่ว่าจะคนในครอบครัวหรือคนในองค์กรก็ตามอะคุณดูเหมือนจะได้หลุดออกจากสภาวะกักกันนี้แล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะโดนลูกหลาน โดนใครก็ไม่รู้แหละพยายามที่จะคุมอะคุมคุณอะเหมือนคุณไม่มีอิสระ เหมือนคุณไม่มีอิสระเหมือนนกที่มันถูกถูกขังกรงเอาไว้จำจะต้องอยู่ตรงนั้นเพื่อคนอื่นๆอะแล้วคุณรู้สึกอึดอัดมันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอะมันรู้สึกค่อยหุยเนาะเออถ้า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 ภาษาเหนือนะค่อยหุยค่อยหุยก็คืออยากจะอยากจะไปที่ที่บนดอยก็ได้แล้วไปตะโกนมันดังๆออกมานะให้มันรู้สึกอ่าโล่งสบายปอดอะไรอย่างเงี้ยโล่งสบายใจคุณอาจจะมีสภาวะแบบนั้นใช่ไหมคะแต่ในเดือนเนี้ยมันเหมือนกับคุณได้ ได้ได้หลุดออกจากสภาวะนั้นจริงๆเออมีอิสรภาพของตัวเองที่จะได้เริ่มต้นอะไรที่มัน เป็นชีวิตของตัวเองไม่ต้องอยู่ภายใต้อานัตการควบคุมของใครแล้วนะคะเออไม่ต้องให้ใครมาจิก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 คุณนะพูดง่ายๆแหละในเดือนนี้นะคุณจะได้อิสระตรงนี้นะคะ ก็ก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีละค่ะ พอดูแล้วรู้สึกว่ามันน่าอึดอัดแทนจริงๆนะ <laughs> บางทีอาจจะมีคำเหนือปนๆไปบ้างนะคะ ก็ถือซะว่าคำเหนือวันละคำแล้วกันเนาะ คำว่าค่อยหุยนะคะเอออยากจะตะโกนให้มันดังๆนะอึดอัดอัดอั้นอะไรแบบนี้แหละค่ะ ต่อต่อต่อดีกว่า อย่างน้อยสิ่งที่ดีในเดือนเดือนนี้เรื่องแรกที่เห็นก็คือได้หลุดออกจากสภาวะที่อึดอัดตรงนี้ได้ไปสู่ชีวิตที่เป็นอิสระชีวิตที่ตัวเองอยากจะทำอะไรก็ได้ดังใจฝันดังใจหวังนะคะมีอิสระของตัวเองแล้วนะคะ King of Wands เห็นไหมแม่หมอมองว่าธุรกิจส่วนตัวของคุณมันมั่นคงดีนะคะถึงแม้จะก่อนหน้านั้นอาจจะทุลักทุเลไปบ้างก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเจอเจอคนหลอกคนโกงทำให้ธุรกิจมันซบเซาหรือ อะไรก็ตามแต่เหมือนคุณพลิกพลิกกลับมาที่จะ ตั้งหลักได้นะคะตั้งหลักในชีวิตได้ธุรกิจกลับขึ้นมาฟื้นอีกครั้งหนึ่งหรือในเรื่องของการงานต่อให้คุณออกจากงานตรงนี้แม่หมอว่าคุณจะสามารถได้งานใหม่นะคะหรืออาจจะมีคนมาเชิญคุณไปร่วมงานอีกที่หนึ่งก็ได้ที่ไม่ใช่ที่เดิมตรงนี้คือคุณจะไปเจอเจอคนที่เขาเห็นความสามารถใน ในเรื่องของการงาน ความสามารถความเก่งของคุณนะคะอาจจะชักชวนคุณไปทำงานด้วยก็ได้นะ นั่นหมายความว่าตำแหน่งงานของคุณอ่ะอาจจะมีเกณฑ์ได้ขยับเลื่อนขั้นขึ้นต่อให้จะมีคนอิจฉาหมั่นไส้ยังไงคุณงานคุณก็ยังดีอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าไม่ได้มีธุรกิจส่วนตัวก็ มั่นหน้าเข้าไว้ค่ะไม่ต้องไปสนใจใครเพียงแต่เอ่อ King of Swords เนี่ย <coughs> บางทีตัวคุณเองนะอาจจะเป็นคนที่ ตรงเกินไปนะคะแม่หมอมองว่าตรง โลกส่วนตัว <coughs> สูงเกินไป <coughs> ขออภัยค่ะ บางทีคุณอาจจะดูเป็นคนที่มีอำนาจดูมีบารมีแหละแต่บางครั้งความนิ่งเกินไปของคุณความเด็ดขาดของคุณจนเกินไปความตรงของคุณจนเกินไปมันอาจจะไปกระทบกับความรู้สึกคนรอบทิศที่มันหมั่นไส้คุณอยู่นะคะ ขอจิบน้ำแป๊บๆนะคะเสียงไม่ค่อยโอเค <coughs> ขออภัยค่ะมา ต่อเนาะ แต่คุณก็อาจจะสามารถที่จะปรับบุคลิกตัวเองนะคะโน้มตัวเองลงมานะคะ อย่าอย่าแบบคอตั้งจนเกินไปนะคะโน้มลงมาบ้างแค่นั้นเองค่ะปรับแค่ตัวคุณเองเล็กๆน้อยๆนะคะอุ้ย King of Pentacles มาโอเคเลย <coughs> The Emperor <coughs> โอ้ยจะอัดคลิปมาเสียงไม่ดีนี่ ในเดือนนี้นะแม่หมอว่าคนที่ทำงานราชการคุณมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในตำแหน่งที่สูงขึ้น มีเกณฑ์จะ <coughs> ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับพวก รัฐบาลสสสวนักการเมืองการปกครองทั้งหลายแหล่เนี่ย คุณมีเกณฑ์จะได้รับ ตำแหน่งที่สูงหรืออาจจะมีคนเชื้อเชิญคุณเข้ามาในทำงานเพราะเห็นความสามารถของคุณไง อแต่อย่างที่บอกนะคะ ตำแหน่งยิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะ <laughs> ยิ่งหนาวคือยิ่งคนอิจฉาก็ยิ่งเยอะอ่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่คุณจะได้ตำแหน่งที่ใหญ่โตมากและที่สำคัญนะถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะคุณก็มีเกณฑ์จะได้เงินก้อน เงินก้อนเป็นธุรกิจ ธุรกิจของคุณอาจจะดีกว่าคนต่างชาติก็ได้ดีกว่ารัฐบาลก็ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ มันหลากหลายธุรกิจที่ทำอยู่ตรงนั้นอ่ะ อ่ะหรืออาจจะเป็นธุรกิจที่แอบเทาๆนิดๆก็แล้วแต่นะ คุณจะได้เงินก้อนนะระดับ ไม่บอกว่าร้อยล้านพันล้านได้สบายๆค่ะตรงนี้พูดง่ายๆกับพลิกชีวิตเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะแต่แค่ แค่จะบอกว่าการลงทุนธุรกิจร่วมกับคนต่างชาติ อ่าหรือมีการติดต่องานกับคนต่างชาติที่เป็นระดับสูงๆอ่ะนะเจ้าคนนายคนระดับสูงๆหรือไปถึงระดับอ่ากษัตริย์เจ้าหญิงเจ้าชายก็แล้วแต่นะคะของต่างประเทศแค่แค่ระมัดระวังอ่าความซื่อตรงในเรื่องของการเงินนะคะแค่นั้นแต่ถามว่าที่สุดคุณจะได้เงินก้อนมาไม่ได้มานะคะจากการทำธุรกิจตรงนี้นะคะ ส่วนคนที่ ทำงานประจำแน่นอนที่สุดยังไงคุณก็ได้เลื่อนตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้นมากๆด้วยนะพร้อมกับการเงินก็ดีขึ้นมากๆคุณอาจจะได้ขยับกลายเป็นหัวหน้า หัวหน้าหัวหน้าสูงอ่ะคือไม่ต้องมีใครมาจีบคุณอ่ะ <laughs> คุณอยู่สูงกว่าเขาได้อ่ะอะไรประมาณนั้น นะคะ ส่วนใครที่เป็นทหารตำรวจก็ดีก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นนะเลื่อนขั้น เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์อยู่ตรงนั้นหรือไม่คุณก็อาจจะได้เจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่ระดับสูงๆอะค่ะที่เขา อ่าที่เขาสนใจที่จะทำธุรกิจร่วมกับคุณและมันทำให้คุณได้เงินมา แต่ถ้าเป็นไปได้อย่าทำอะไรที่เป็นธุรกิจสีเทาเลยจะดีกว่าเพราะมันมีเกณฑ์นะคุณถ้าทำผิดศีลธรรมคุณมีเกณฑ์จะต้องได้รับโทษในการที่คุณจะต้องเสียทรัพย์ไปเหมือนกับดวงชะตาคุณอาจจะถูกกำหนดว่าอย่าไปทำบาปห้ามทำผิดศีลไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าทำผิดศีลคุณก็จะโดนกรรมเล่นงานทันทีอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวที่ที่ปลอดที่ที่โปร่งใสนะที่โปร่งใสแล้วการเงินคุณจะมั่งคั่งนะในเดือนนี้ โอ้เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะดีเลยล่ะค่ะ The High Priestess เห็นไหมเอ่อบางกรณีนะคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือไงการช่วยเหลือและการสนับสนุนจากผู้มีอำนาจอย่างลับๆในการทำธุรกิจของคุณหรือธุรกิจของคุณมันอาจจะเป็นธุรกิจแบบลับๆก็ได้นะแม่หมอว่า คือไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้ใครรู้ได้เพราะอาจจะไปดีลกับคนคนสูงศักดิ์ก็ได้ไงแต่มันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะมันเป็นสิ่งที่คุณคุณงานธุรกิจคุณมั่นคงแล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่มาด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเสื้อมีอะไรอีกไหมอ่ะเจ็ดไม้เท้า ถ้าคนที่ตกงานอยู่แล้วกำลังจะไปสมัครงานคุณจะได้งานนะคะเวลาที่สมัยแต่ก่อนที่แม่หมอไปสมัครงานนะ คือต่อให้มันมีคนแข่งขัน ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ คนก็แล้วแต่ ถ้าแม่หมอเปิดได้เจ็ดไม้เท้าแม่หมอได้ยิ้มเฉ่งยิ้มแฉ่งเลย คือยังไงยังไงแม่หมอก็ต้องได้ แล้วมันได้จริงๆ แต่มันได้จากความความพยายามของเราด้วยนะ คือการเตรียมพร้อมในการสัมภาษณ์ในการอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วมันเข้าตากรรมการนะนะคะ เจ็ดไม้เท้ามันหมายถึงว่าคุณพยายามแล้วคุณประสบความสำเร็จนะคะ เอาเป็นว่าคนที่จะไปสมัครงานคุณก็จะได้งานสมดังใจหวังนะคะ ไม่ว่าจะมีการแข่งขันเยอะขนาดไหนคุณก็จะเป็นผู้ได้รับชัยชนะตรงนั้นแหละค่ะ อ่า ดูซิมีอะไรเพิ่มเติมไหม ให้ระมัดระวังสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับช่องท้องลงไปนะ ช่องท้องลำไส้นะคะ ไปจนถึงกระดูกกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็พวกน้ำน้ำต่อมต่างๆในร่างกายนะคะ เอ่อ ระวังร้อนใน ระวัง อ่า ช่วงล่างอ่ะ ช่องท้องไปนะคะ อืม เออ The Temperance เห็นไหม คุณมีเกณฑ์ได้ปรับเปลี่ยนได้โยกย้ายนะคะ ได้โยกย้ายได้เปลี่ยนปรับเปลี่ยนคำว่าโยกย้ายในที่นี้หมายถึงว่า อาจจะโยกย้ายไปรับตำแหน่งงาน อาจจะโยกย้าย อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปทำธุรกิจที่ต่างถิ่นต่างแดน มันเหมือนกับสภาวะความสำเร็จของคุณ เจ็ดไม้เท้า The Temperance มาจากความพยายามของคุณเองอะ แต่มันเป็นความพยายามที่คุณต้องเดินทางไป ไปเจรจา ไปตกลงไปอะไรเองอะ แล้วความสำเร็จมันถึงจะเกิดขึ้นได้ อ่า ไม่ใช่อยู่เฉยๆ แล้วมันจะ จะสำเร็จได้นะ เขาบอกว่าสุขภาพของคุณเนี่ย อ่า ให้อาจจะมีอาการเจ็บป่วย เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับระบบหายใจ เกี่ยวกับกล้ามเนื้อ เกี่ยวกับช่องท้อง เอ่อ ก็อย่าหักโหมงานหนักนะคะ ให้ ให้พักผ่อนบ้างนะคะ ให้หาเวลาพักผ่อนบ้าง ส่วนถ้าใครคิดว่าโดนคุณไสยมนต์ดำก็ให้รีบไปแก้นะคะ รีบไปถอนออกค่ะ คุณก็ยังจะปลอดภัยได้ ส่วนใครที่ฉีดวัคซีนมา <coughs> เจ็บป่วยอันผลเนื่องมาจากวัคซีนก็อย่างที่บอกว่ารังจืดนะคะ เอ่อ หนึ่งแคปซูลน่ะ ก่อนนอน หนึ่งเม็ด กิน หนึ่งอาทิตย์ หยุด หนึ่งอาทิตย์ แล้วก็กิน หนึ่งอาทิตย์ หยุด หนึ่งอาทิตย์ กินไป หนึ่งถึงสอง เดือนก็พอนะคะ อย่ากินต่อเนื่องนะ อย่างน้อยก็ล้างพิษวัคซีนออกนะคะ เพราะปัจจุบันคนป่วยอ่ะ ป่วยด้วย ป่วยด้วยวัคซีนอ่ะ คือวัคซีนมันมีเชื้อโรคอยู่พันกว่าชนิด มันป่วยเป็นโรคอะไรก็ได้ แล้วมันขุดโรคอะไรขึ้นมาก็ได้หมดนะคะ ก็ลองตรงนี้ดูนะ อ่ะ อีกสักสองสามใบนะ มีอะไรอยากจะบอกไหม <coughs> The Hermit อืม หนึ่งดาบ เขาบอกว่าเป็นเดือนที่คุณจะต้องตัดสินใจ การตัดสินใจของคุณเนี่ย ให้ตัดสินใจแบบว่าคุณไม่ต้องไป ไปปรึกษาคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมาย ให้ถามเซนส์ของคุณ ให้คุณกำหนดจิตให้นิ่งๆอะค่ะ แล้วถาม จิตของคุณเองนะคะ ว่าคุณจะตัดสินใจอย่างไรกับชีวิตในช่วงนี้ ถ้ามีคนมาทาบทามงานของคุณ คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะสำเร็จไหม มันจะปลอดภัยไหม มันจะอะไรไหม เขาบอกว่าถ้าคุณไปถามคนยิ่งเยอะ คุณจะยิ่งไม่ได้คำตอบนะคะ จะทำอะไรก็ตามให้ ให้ถามจิตสำนึกจิตใต้สำนึกของตนเองว่าคุณต้องการอะไร แล้วก็ให้คุณตัดสินใจแล้วทำเลยนะคะ เพราะคุณจะประสบความสำเร็จ ยกเว้นเรื่องการงาน อย่างที่แม่หมอบอก ถ้าคุณไม่มีงานเสริมหรืองานอีกงานที่มั่นคง ไม่ว่าจะยังไงก็อย่าเพิ่งออกจากงานนะคะ แล้วเดือนนี้แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นเดือนที่ มันมีสองกรณีอ่ะหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังการโดนคุณไสยมนต์ดำคือศัตรูของคุณ คุณอาจจะไปเจอศัตรูที่แกร่งก็ได้นะ ที่ทำอะไรคุณไม่ได้ เขาอาจจะเล่นคุณไสยกับคุณได้ ก็ให้ระวังปกป้องตนคุณตัวเอง สองก็คือคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะจบสิ้นบ่วงกรรม เพราะว่ามันตามด้วย The Fool The Death ตามด้วย The Fool เนี่ยหมายความว่าคุณอาจจะจบวิบากกรรมหนักๆ จบจบสิ้น หลุดพ้นจากคนที่โกง คนตอแหล คนไม่ซื่อสัตย์ คนที่ คนที่นิสัยแบบศีลธรรมต่ำๆมาค่ะ คุณจะหลุดพ้นจากสภาพตรงนั้นนะคะ เราได้เริ่มชีวิตใหม่ และรวมถึงอาจจะได้หลุดพ้นจากคุณไสยมนต์ดำที่คุณโดนมานานก็ได้นะ บางครั้งอาการเจ็บป่วยคุณอาจจะเป็นอิทธิพลจากคุณไสยพวกภูตผีก็ได้นะคะ ก็ไปแก้ตรงนั้น เขาบอกว่าเดือนนี้คุณยังจะเป็นคนที่ปลอดภัยนะ คุณมีเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคาก็แล้วแต่นะคะ ที่คอยปกปักรักษาคุณอยู่ คุ้มครองคุณอยู่ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจ เขาบอกว่าให้คุณไป จุดธูปสามดอกที่หน้าหิ้งพระ บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางของคุณนะคะ ให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ เขาจะดลจิตดลใจช่วยคุณ อืมบางคนบอกว่าเฮ้ยเงินก้อนมันจะเข้ามันจะเข้ามันไม่เข้ามันเหมือนโดนมีอะไรปัด เขาก็บอกว่าบางทีอาจจะมีผีตายโหงอ่ะผีคุณไสยที่ถูกสั่งมาเนี่ย อาจจะอาจจะครอบครอบงำคุณอยู่ไม่ให้เปิดชะตาคุณออก ดังนั้นน่ะให้คุณไปทำพิธีเอ่อทำพิธีให้พระเก่งๆมาทำพิธีก็ได้ ถอนของเอาผีออกบางครั้งชะตาของคุณอาจจะเปิดได้นะคะ อืมหรืออีกอย่างหนึ่งก็ลองไปบวชถ้าคุณรู้สึกว่าไม่สบายใจมากๆเขาก็แนะนำว่าเอ้ยลองเข้าไปบวชสิสามสี่วันก็ได้เอ่อกินเจก็ได้ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นทางธรรมอะทำสมาธิให้จิตมันนิ่งให้ ให้เขาเรียกว่าเคลียร์พลังงานตัวเองอะบางทีจิตใจคุณมันอาจจะว้าวุ่นสับสนเนาะ ด้วยอิทธิพลรอบทิศมันมีแต่สิ่งที่ไม่ดีอะเข้าครอบงำคุณอยู่ทำให้จิตของคุณว้าวุ่นตามไปด้วย เขาบอกว่าลองทำจิตให้นิ่งๆนะคะเพื่อพาเคลียร์พลังงานจิตของตัวเองอะให้มันให้มันปลอดโปร่งให้มันสะอาดอะเวลาที่จิตเรานิ่งๆเป็นสมาธิอะเราจะมีปัญญาเกิดนะเราจะรู้ได้ว่าเราควรจะทำอะไรเพราะแม่หมอเห็นโอกาสทองใน ในชีวิตของคุณในเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานและเงินทองที่จะเข้ามานะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าใครมองเรื่องของความรักแม่หมอมองว่า ความรักระมัดระวังรักที่จะจะเป็นรักที่ถูกหลอกลวงนะคะรักที่เป็นสามคนสามเราระวังว่าถ้าคุณเจอเจอคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนคุณอาจจะโดนโดนหลอกให้เป็นเมียน้อยเมียเก็บก็ได้ ดังนั้นถ้าคุณจะคบกับใครในเดือนนี้ก็ให้ สืบดูเรื่องราวของเขาให้ชัดเจนก่อนนะคะ โอเคเนาะ ส่วนในชีวิตเรื่องสุขภาพแม่หมอมองว่าคุณยังปลอดภัยอยู่ยังไม่มีใครทำอันตรายอะไรคุณได้นะคะ เพียงแต่คุณแค่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณให้คุณปลอดภัยได้นะคะ โอเคเนาะ ก็อ่ะเป็นกำลังใจและเป็นคำแนะนำให้คุณประมาณนี้นะ มีใครมาแนะนำงาน มีจะทำธุรกิจอะไรกับใครก็ลุยได้เลยค่ะ โอเคนะคะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ